มื้อนี้พามาตีปลาตองนะครับ หรือว่าปลาฉลาดครับ เหยื่อกุ้งครับนี่พี่น้อง เหยื่อกุ้งฝอยครับ ตอนนี้มาเบิ่งวิธีเสียบเหยื่อนะครับ ถ้าตัวใหญ่ก็ตัวเดียวสองตัวก็ได้ครับ ตัวน้อยต้องเสียบเป็นปุ่มแน่ นี่นะครับ ก็เสียบ คันตัวใหญ่เสียบจั่งซี้นะครับ กินเร็วครับ นี่ครับ เสียบลายโตนำโค้งมาเลยครับ เสียบจากหางมาครับ นี่ครับ ส่ำนี้พอครับ ตัวเดียวพอครับ ตัวใหญ่ นี่นะครับ ใส่สองหมาก นี่ครับ เบิ่งดีๆครับ เดี๋ยวรอเบิ่งหม่องใดมัน ถ้ามันมีโตมันสิจิบขึ้นเป็นฟองนะครับ เห็น ผมสิตีใส่หม่องมันจิบขึ้นนะครับ นั่นแหละ หม่องน้ำนิ่งๆ นะ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับ มันสิมีโตบ่ บ่ต้องเอาสายเข่งนะครับ ปล่อยหย่อนๆเลย รอลุ้นนะครับ นี่ครับ แจ๋วครับ เหยื่อกุ้งสด พี่ตอนนะครับ เอ็นหยดเลยครับเนี่ย อยู่บ่ครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เบิ่งเอ็นครับ เบิ่งเอ็น เดี๋ยวผมสิหมุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสิวัดนะครับ ปิดหน้าจอก่อน คิดว่าน่าจะอยู่นะครับ เบิ่งเอ็น วัดครับ อยู่ไหม อู้ อยู่ครับ กระโดดเลยครับเนี่ย แต้มที่สองนะครับ โดดครับนะ นี่นะครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่นะครับ นี่ครับ แต้มสองครับ ตัวสวยๆนะครับ กล้องก็ใส่กระเป๋าเสือนะครับ เนี่ยบ่ชัด หนึ่ง สองนะครับ ลงได้แป๊บเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวมาลุ้นอีกครับ